คิวที่เท่าไหร่เอ่ย
เป็น น้ำตาลมะพร้าวนะฮะ
น้ำปลาร้า11เป็นยกรถ
สูตรเด็ดทางร้านเลยนะครับ
จะร้อยแล้วครับผม
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน สวยแซ่บซิ่งนะครับ พิกัดก็ สะพานใหม่จังหวัดชลบุรีนะฮะ ร้านนี้ ขายดิบขายดีเลยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไป ชมเจ๊ฝน ยำด้านในกันนะครับ
นี่นะพี่ชาย
ตอนนี้ก็ขึ้นป้ายแล้วนะครับทางร้านนะก็ปิด
ยกรถอยู่ที่
รับออเดอร์นะครับ
เท่าไหร่นะน้องฝน
ลูกค้าเยอะมากนะครับ
ยกรถ400 5 ไข่
พี่เอก ปากหลัก Channel แล้วก็พี่หนุ่มเมืองชล Channel
5ไข่ 200 นะ
ครับผมนะฮะก็กำลัง
ถ้าแยกไข่ไข่ละ100
ถ่ายคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็มาถ่าย
รวมชื่อช่องตลอนปักหลักเมืองชล 55
ด้วยกันครับครับผมสวัสดีครับผม
ถ่ายคลิปนะครับ
ครับผมโอเคนะเดี๋ยวเรามา
ชานชัย400
featuring กันอีกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขออยู่มุมนี้แล้วกันนะฮะ
ทั้งรถเลยนะนี่ของทั้งรถเลยนะพี่400 บาท
นี่มาดู ร้าน
ถ้า5ไข่
สวยแซ่บซิ่งนะฮะนี่คลิปนี้ก็เป็นอีก EP นึงนะครับ แม่ค้าสุดฮอตเลยนะครับที่สะพาน
FC บอกให้รวมชื่อช่องรวมชื่อเลย
ใหม่จังหวัดชลบุรีนะฮะ
เป็นชื่ออะไรบ้างไหมตั้งชื่อใหม่ ตลอนปักหลักเมืองชล
<laughs> ไปไหนก็จะไปด้วยกันอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ปั๊บน่ากินพี่ชาญชัยว่ามาที่พี่ชายอีกครับ
3-4 ช่องนะครับนี่ก็จะเจอกันบ่อยนะช่วงนี้นะครับ
ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนครับพี่ชาญชัย
ร้านนี้ก็เป็นร้านคุณน้ำฝนนะก็กับคุณวัดนะครับผมเป็นยำซาเล้งนะฮะที่ ขายดิบขายดีนะครับ กระแสดีมากนะครับลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะครับ
พี่ชาญชัยอยู่ที่ไหนครับตอน พี่ชาญจะมาพี่ชาญจะมาด้วย
เป็น บรรยากาศตอนเย็นๆนะทุกคนนะฮะ
พี่ใหญ่นะครับ
ที่น่ารักมากเลย
พี่ชาญชัยนี่พี่ใหญ่เลยนะถ้ามาอีก
นี่นะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับลูกค้าก็มานั่งพักผ่อนนะฮะ
พี่อ้วนรวยนะไปติดตามกันได้นะครับ
มากินยำแซ่บๆที่ร้านนี้นะครับ
โอ้พี่ชาญชัยอยู่
เมนูตอนนี้เขาขึ้นมารัวๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
นี่นะร้านยำร้านใหม่พี่รู้หรือยังร้านเนี่ย
แพงสองเหรอ
ร้านนี้จะเป็นร้านจุดนัดพบยูทูบเบอร์
เป็นจุดนัดพบยูทูบเบอร์หลายๆช่องตอนนี้นะฮะ นี่นะฮะเป็นเจ้าของฉายาตั้งให้ชื่อร้าน
เงินออก23 24 เริ่มออก
สะพานแตก
นะ
<laughs> ลูกค้ามาเยอะ
ออกครับได้ วันที่ 23 24พี่ชาญชัยเงินออกแล้วเขาจะมาแล้ว
กลัวสะพานแตก
อ๋อโอเคได้ครับเดี๋ยวเราเจอกัน
นี่นะครับผม ยำ
ปักหลักบอกมาเลย
เรา มา featuring กัน
5 ไข่นี่คือ
ดันดันร้อย
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่
คืออะไรดันดันร้อย
ขายดีนะครับ แล้วก็เป็นยำยกรสนะฮะ
คืออะไรพี่ดันดันร้อย กดไลค์กันด้วยอ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สั่งไว้ยังคะ
ครับผม
คิวที่เท่าไหร่เอ่ย
เป็น
อ๋อโอเค
น้ำตาลมะพร้าวนะฮะ
น้ำปลาร้า11เป็นยกรถ
สูตรเด็ดทางร้านเลยนะครับ
บ้านเดียวกัน
นี่นะน้ำยำนะพี่ชาน รวมคนดูพร้อมกัน รวมคนดูพร้อมกันครับพี่ขอบคุณครับ ตอนนี้74ครับพี่ นี่นะพี่เดี๋ยวดูน้ำปลาร้านัวๆ
โอ้โหนี่ฮะ
นี่ นะไม่มาได้ไงเนี่ย
น้ำยำชุดนี้ ล้นกระมังเลยนะฮะ
แซ่บมากพี่ชานชัย นี่นะ จะร้อยแล้วครับผมพี่จะร้อยแล้ว80กว่าแล้วพี่ดันอีกดันอีกพี่ดันอีก
เขาเตรียมยำเตรียมวัตถุดิบใส่กล่องไว้แล้ว
85 แล้วพี่ 5 คนพี่
ตอนนี้ก็เป็นน้ำยำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมาดูทางนี้กันนะครับ อันนี้เป็นน้ำยำปลาร้านะฮะแบบยั่วๆเลยนะครับ
สามไข่อันหนึ่งมั้งรู้สึก
พี่ต้องมานะครับร้านนี้พี่ห้ามพลาดนะพี่ชันชัย
มากินยำแซ่บๆนะพี่
มากินยำแซ่บๆด้วยกันนะ
บรรยากาศ สวยงามมาก
บรรยากาศ
อากาศดีมาก
ยืนยำบนทะเลนะเนี่ยพี่
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังมาให้กำลังใจกันอยู่นะคะช่วงหน้าฝนยังไงก็อย่าทิ้งกันนะคะ
<laughs> อย่าลืมกันนะช่วงหน้าฝนนะฮะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มจะใส่ ชุดกันฝนมายืนถ่ายให้เลยครับไม่ทิ้งครับ
ไม่แน่อนาคตเขาอาจจะปรับเปลี่ยนรถให้ รับกับหน้าฝนนะฮะ ก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับร้านนี้ผมว่ามีอะไรแปลกใหม่มาให้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าแม่ค้านี่เขาจะเป็น นักออกแบบนะคอสตูมเลยนะครับ
ทันเหตุการณ์ทันเหตุการณ์
ครับผม
หน้าร้อนหน้าหนาวอาจจะมีหลังคาแต่หน้าฝนเราอาจจะเอาหลังคาออกเปียกไปด้วยกัน
ใช่ครับ ครับ รับฝนไปเต็มที่เลยนะ
ใช่เราต้องเปียกไปด้วยกัน
เรา เราจะ
โอเคถ่ายคุณน้ำฝนไปเยอะแล้วเดี๋ยว
ปัญหาให้เป็น
ถ่ายกับน้องวัดหน่อยโอเคนะฮะยังไงก็ฝากั
สวัสดีคร บ
ร้านเราหน่อยครับ
ยังไงก็ฝากร้านแซ่บซิ่งชลบุรีด้วยนะครับผม
ครับผม
ฝากเพจแซ่บซิ่งชลบุรีแล้วก็ เวลาเปิดปิดเวลาเปิดจะเปิดตั้งแต่ ออเดอร์เจ้าแรกตอน 16:30 แต่ทางเพจทางโทรศัพท์เราจะรับออเดอร์ตอน 17:00 ครับผม
ตอนนี้รับออเดอร์มาแล้วนะครับ
ครับผม
เวลาเปิดเรากำหนดได้แต่เวลาปิดอยู่ที่ของหน้าร้าน
ครับผมโอเคนะฮะถ้ารักกันชอบกันก็ลองมาสุ่มรีบๆมาแล้วกันนะ
ดีกว่า
<laughs> ครับผม นี่ลองวัด ใจมาเลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะฮะ แต่อนาคตเขาอาจจะเพิ่มเมนูเพิ่มคิวเพิ่มวัตถุดิบเยอะขึ้นนะครับผมก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะร้านนี้
ตัวเองแป๊บหนึ่งนะตัวเอง43ใช่ไหม
นี่ครับผม โอ้โหนี่ฮะผมพามาดูเลยนะครับ
11ครบป่ะ 12 กล่อง
กี่ชุดครับเนี่ย12 กล่องนะครับ นี่ฮะ
ใช่ใช่12กล่อง
บรรยากาศ ที่สะพานใหม่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่เขาให้นักท่องเที่ยวมาจอดพักรถนะฮะมานั่งพักผ่อนได้นะครับ นี่ฮะร้านคุณน้ำฝนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตอน พระอาทิตย์ตกดินก็กำลังเริ่มจะเปิดไฟแล้วนะครับตอนนี้ เขาตกแต่งร้านได้สวยมากนะ
หน้าฝนเอาหลังคาออก จะวัดใช่ไหมคะ ว่าแม่ฝน บล็อกหน้า แน่นสู้สายฝนได้ไหมหรอคะ น้องวัด <laughs>
ความหมายเขาคือ
เปิดร้านตั้งแต่กี่โมง
เปิดร้านตั้งแต่
เดี๋ยวฟังน้องวัดนะครับ นี่นะน้องวัดนะอันนี้เป็นคนรับออเดอร์นะ
6:30 ครับผม อ อเดอร์เจ้าออเดอร์ท่านแรก
ถ้ามาหาคนนี้ได้เลยนะ
อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ
ลงคิวคือ 16:30 แต่ถ้าทางเพจแซ่บซิ่งชลบุรีหรือว่าทางโทรศัพท์เบอร์โทร
นะฮะเป็น วัตถุดิบทางร้านนะครับ
065-396-9924 โทรสายตรงปุ๊บ
โอ้ตู้นี้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่นะครับ
รับออเดอร์ตอน 17:00 บวกคิวครับผมใน1วันเราจะจำกัดคิวแค่50คิว
ครับ
แต่หลังจาก เคลียร์ออเดอร์50เสร็จปุ๊บ
เนี่ยคุณนกฟัง
51 เป็นต้นไปเราจะเปิดรับแต่เราต้องดูก่อนว่าหน้าร้านเราเหลืออะไรบ้าง
นี่นะคุณนกนะบอกเรียบร้อยแล้วนะ ภาษาอังกฤษฮัลโหล thank you มาแล้ว
Thank you teacher.
FC เขาเยอะมากเลย มีหลากหลายประเทศ
welcome welcome สวยแซ่บซิ่ง
สวยแซ่บซิ่งภาษาอังกฤษพูดว่าไงพี่ Beautiful บึ้นบึ้น ใช่ไหม
Beautiful บรึนบรึนใช่ใช่
โอเค
ฮัลโหลเซ่ ไปไงไม่เป็นละ ฮัลโหล beautiful ยำ beautiful yumyum
พี่หนุ่มก็พาไปด้วย แซลมอนหนึ่งกับห้าไข่ก็จะ
ลูกค้ามาเดี๋ยว เขาดูเห็น ป้ายหน้าร้าน
ปิดรับออเดอร์
ครับผมปิดรับออเดอร์นะครับ ต้องรอเขาเคลียร์ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้
ตอนนี้ถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วอ่ะพี่ป๊อป
หมดก่อนนะครับ ถ้าลูกค้ามาไม่ทันนะ
นี่นะคิวนะนี่นะคิวทั้งนั้นเลยนะครับ
ห้าไข่กับแซลมอน
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มเมืองชล สวัสดีครับแม่บ้านไซปรัส ขอบคุณหัวใจพลังบวกนะครับ
น้ำยำเหรอคะ
ไม่หลับค่ะ
I like your video. Thank you. นี่นะ ตอนนี้น้องฝนมี FC ไป หลายประเทศแล้วนะ มาเลวันนั้นอะไรนะ ญี่ปุ่นเหรอ หรืออะไรนะ ที่อาริกาโตอะไรนะ
อาริกาโตญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะที่วันนั้นมานะ
อาริกาโต FC น่าจะมีทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
อาริกาโตงอไซมา
น้องนกราชกรสวัสดีครับ น้องนกราชกร
พี่ขาพี่นายใช่ไหมคะ โอเคพี่นายคิวที่39ของพี่นาย 12 กล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวดูน้ำยำนะน้ำยำนะ อันนี้แบบปลาร้านะ
นี่แบบปลาร้า
มาหน้าร้านพี่บอกได้เลยนะคิวที่39เดี๋ยวหนูเอาของให้ครับ
อันนี้แบบปลาร้านะ
จ้าสวัสดีครับ
ยกรถกี่อันพี่ตอง
ยกรถตอนนี้ยังไม่มีนะที่หนูอ่ะ
ปลาร้า
มีแต่ของเจข้างบนอ่ะ
คนดูเต็มเลยยังไม่อยากไปเลย
ใช่ค่ะ
คนดูเยอะมาก
ร้อนแล้วพี่หนุ่มเริ่มร้อนแล้ว
ยำก็จะขายนะ
อ่า
YouTube ก็จะเอานะครับ สุดยอดมากนะคนนี้ <laughs> หนุ่มเมืองชลชาแนลนะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะฮะ
นี่นะเราจะ
สนุกสนุกนะครับ แอดมินเป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดี ตลกตลกเฮฮานะครับ ส่วนผมก็จะถ่ายแบบนิ่งๆแบบนี้นะ
อย่าเพิ่งไปนะครับเพิ่งเข้ามา <laughs> ครับผมเดี๋ยวอยู่ให้อีก10 นาทีครับ สวัสดีครับคุณ นับพรพันธ์นะ
อันนี้เป็น
อะไรนะพี่หนุ่มจะอยู่จนถึงปิดร้านเหรอคะ
น้ำยำ กี่ชุดครับคุณฝนครับตัวนี้
ใครบอกครับ
อะไรนะคะ
กี่ชุดนะครับตัวนี้
เยอะอยู่ค่ะพี่ส่งลงไปด้านข้างแล้วค่ะ
นับพรพันธ์สวัสดีนะครับ ครับยังไม่ไปครับเดี๋ยวให้ดูอีกสัก10 นาทีนะ
ครับผม ก็
อีก10 นาทีนะครับ
วัตถุดิบนี่คือใส่กล่องไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็เป็นน้ำยำ
ส่งลงไปด้านล่างแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะ
ครับผม
ต้องรีบเคลียร์ออก
บรรยากาศสวยมากที่ไหนคะ สะพานใหม่ชลบุรีนะ นี่นะด้านหลังก็จะเป็นวิวสะพานอย่างนี้เลยนะครับ นะเป็นสะพานยาวๆไปเลยนะ
นี่ฮะเป็น
สะพานใหม่ชลบุรีนะ
บิลออเดอร์เขาตอนนี้นะครับ
พี่สมชายหนูขอปูไข่ปูมาขออนุญาตเติมของสักครู่ มาพี่ใหม่ช่วยกันเราเอาขึ้นมาให้หมดเลยค่ะ
มา
นะเติมของอีกแล้วนะเติมของของหมดนี่นะ
เติมของก่อนนะครับตอนนี้นะฮะ
นี่คือหมดแล้วนะ
มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดนะฮะ <laughs> โอ้โห เขาเตรียมมาไม่น้อยนะทุกคนนะแต่ว่า
เตรียมมาไม่ใช่น้อยนะ
คือหมดไปแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวคุณฝนขอจัด ขอเซตร้านแป๊บนึงนะครับ
โทษนะครับ ขอเบอร์ไว้ครับผม
สบายไซบัสบอก นับพรพันสวัสดีค่ะ
086 ค่ะ
ถ้าเป็นปูม้าเขาจะใส่กล่องแบบนี้ให้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ติดตามให้กำลังใจ
พร้อมยำเลยนะฮะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะ
ถ้าถึงยังไงของที่จะเป็นคิวที่ 56 ยังไงเดี๋ยวหนูโทรบอกแล้วกันว่าเหลืออะไรบ้าง
หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจของหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ
โอเคค่ะ
แค่คนละหนึ่งไลค์นะเป็นกำลังใจหนุ่มเมืองชล
จ้า
Channel นะครับ เราจะสรรหาทำคลิปร้านยำเด็ดๆนะอร่อยอร่อยมาให้ดูเรื่อยๆนะ
ไม่อันนี้จะทำเลย
ครับขอบคุณสำหรับไลค์นะ คนละหนึ่งไลค์นะสำหรับกำลังใจพี่หนุ่มเมืองชล Channel กับน้ำฝนนะ
อันนี้เจ้าเดียวกันนะคะ
อันนี้เจ้าเดียวกันนะ
อันนี้เจ้าเดียวกันนะนี่นะเตรียมของวัตถุดิบไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะขอคนละไลค์ครับ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจของพี่หนุ่มนะครับ
หวานมาก โอ้ FC
หวานกว่าน้ำ
แบบนี้
ผู้ชายใส่หมวกชุดเหลืองคือใครคะ
FC ละลายเนี่ยแบบนี้
ช่วยหลายอย่าง ผู้ชายเสื้อเหลืองหลังน้ำฝนใครคะ
อ๋อพี่ชายน้ำฝนเองค่ะ
พี่ชายน้ำฝนนะ
อ๋อพี่ชายพี่น้ำ
เป็นญาติ
นี่นะ
ฝนนะครับ
กันค่ะ
คุณ
อันนี้เป็น
ต้องมาช่วย
น้ำฝนนะครับผม
พี่ชายนะครับนี่นะคอยช่วยนะ
ตัวนี้ญาติมีเท่าไหร่
ผู้อยู่เบื้องหลังความแซ่บนะคะ
คนนี้ใช่ไหมครับที่ผู้อยู่เบื้องหลังที่เตรียมของจัดของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยค่ะแม่ค้าสวยขายดีมากๆเลยค่ะขอบคุณ
โหครับผม
ตอน
ครับ
เพราะตอนทุกของมาน้ำหนักของเยอะน้ำฝนมาไม่ไหวต้องให้พี่ช่วย
บอกแล้วให้แม่ฝนเปลี่ยนเป็น 10ล้อ ชื่อร้านก็ 10ล้อแซ่บซิ่งน้ำฝน
ครับผมน่ารักมากนะครับ
จ้า
FC บอกให้เปลี่ยนเป็น 10ล้อแล้วเปลี่ยนชื่อเป็น10 ล้อแซ่บซิ่ง
ทำเป็น ระบบแล้วครับผม <laughs> โอ้โห
เขาไม่อนุญาตให้เอาขึ้นสะพานนะสิคะ
สะพานจะหักครับ
ต้องไปถ้างั้นต้องบายพาสกันแล้ว
ต้องไปขายที่บายพาสหรือก็ไม่นู่นนะครับแถวอมตะ
โอ้โห FC นี่คือเด็ดมาก
ยกรถมาแล้วนะ โอ้โหหัวคิดดีนะเป็น10 ล้อ10 ล้อแซ่บซิ่งนะ
จะให้เอา 10 ล้อแซ่บซิ่งเลย
ยกรถชุดละ 400ขึ้นมากล่องที่2นะ
นี่นะฮะช่วงนี้เป็น ลูกค้าเจ้าเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่า
เดี๋ยวเราดูชุดนี้จบแล้วขอ
ยกรถกี่กล่องนะครับ
จบ ที่ ชุดนี้นะครับ ให้น้องๆถ่ายคลิปกันต่อนะครับ
ข้าวโพดมะม่วงนะฮะ
นะ3แล้วนะ นี่นะชุดละ400บาทนะ FC
ตอนนี้มา3แล้วพี่เดี๋ยวดูว่าชุดนี้ กี่กล่อง
เคยทำมาแล้ว9ชุด4แล้วนะ
เยอะสุด9ใช่ไหมครับยกรถในเจ้าเดียวนะฮะ
9นี่นะ นี่นะชุดละ400บาทนี่เป็นยำยกรถนะ5เข้าไปแล้วนะ นี่นะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ 5 ไปแล้วนะ
โอเคนะคลิปนี้ก็ฟังเสียงพี่เอกไปก่อนนะครับ
6ไปแล้วนะ
6 ชุด
โอ้โห
ไลฟ์สดอยู่นะ
เหมือนพี่เชียร์มวยเลยตอนนี้ <laughs> มันมาก
นี่นะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะปิดที่ชุดนี้นะครับ
โอ้โหนี่ครับทุกคนนะครับ
มานี่นะ
ถ้าใครมานี่คือห้ามพลาดเลยนะต้องโดนนะ400นี่คือแบบจุกมากพี่คุ้มมากในราคานี้นะ
ต้องโดน คุ้มจุกๆเลย จบชุดนี้แล้วเราจะลา FC ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องฝนและพี่หนุ่มเมืองชลชาแนลด้วยนะครับ
ค่ะ
คอยอัปเดต โอ้มาแล้วญี่ปุ่นให้
はい、ありがとうございます
อาริกาโตไซโงยะ
พี่เดี๋ยวนี้พัฒนามาก
ไม่ใช่อีไต้นะพี่
ฮะ
พูดภาษาญี่ปุ่นก็ได้
หนุ่ มไปอีไต้ไม่ได้นะ
ไปอีไตไม่ได้
งานเข้าเลยนะ
นี่นะยกรถชุดนี้นะ ใครเข้ามาช้าก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าจะปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะ ให้น้องๆเขาถ่ายคลิปกันนะครับกวนน้องเข้ามานานแล้ว
เอาเลยครับเต็มที่ครับ เราไปด้วยกัน
ไฟจะไหม้ตูดแล้วไฟจะไหม้ตูดแล้ว
มาทั้งวันแล้ววันนี้
นี่นะเข้ามา1ไลค์คือ1กำลังใจนะครับ
ครับผมเนี่ยฮะโอ้โห
อีไตไตไตจุกเลยค่ะ คืออะไรวะฝน
แต่ละคิวแต่ละออเดอร์เขานี่คืออลังการ
อีไตไตไตจุก
อะไร
งานสร้าง
หนู
เลยค่ะ
มากนะครับ
ไม่รู้
ฮะหนูพูดอะไรอีไตไตไต
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้
นี่คือเขาจะทำแบบใส่กล่องไว้แล้วก็จะทำน้ำยำ
FC พูดตามอีไตไตไตจุกเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ทีหลังนะครับ
ใส่จุกเลยค่ะต้องถามพี่เปิ้ลนะคะ
นี่นะ นี่นะ
อันนี้ไม่รวมกับยำเลยเหรอ
อ๋อนี่คือ
ไม่รวมกับสาม
ยำไปเลยใช่ไหมครับ
ยำทุกชุดเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ ยังค่ะ
อ๋อยำนะ
อันนี้แยกหมดเลยค่ะ 6ชุด
แยกหมดนะครับ
นี่นะเป็นยำยกรถนะ <laughs> FC ยังมาหัวเราะอีก พี่หนุ่มไม่เข้าใจอะไรอีไตไตไตจุกจุกเลยค่ะ
<laughs> ที่ใส่จุก
FC ยังหัวเราะอีกว่าเราไม่เข้าใจ
ตอนนี้ทำถึงคิวที่ อ๋อ42
นี่นะเข้ามาขอคนละ1ไลค์นะเป็นกำลังใจนะ
คิวนี้เป็นคิวที่42นะทุกคนนะครับ
นี่นะยกรถนะนี่นะ
ไข่ปลาเรียวเชียวลงไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์สดนะที่ชุดนี้จบชุดนี้นะ
แซลมอนหอยแครงปูม้า กุ้งสดนะฮะโอ้โหจุกๆนะครับ
นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไข่ปูนะครับ
จิ้งหรีดสั่นแล้วค่ะ
ไฟไม่ตูดนะ
งานชุกจริงๆครับคนนี้
นี่เชื่อกัน นี่นะชุดสุดท้ายเราจะปิดไลฟ์สดแค่ชุดนี้นะครับ อะไรวะ Thank you Goodbye นะ Goodbye ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเป็นกำลังใจน้องฝนกันนานๆนะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะ เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะ
ใจเย็นพี่จบ ชุดนี้ก่อน อย่าเพิ่ง รอไปพร้อมกัน
นี่รู้ นี่นะ เดี๋ยวดูนะ นะ400 บาทนะทุกกล่องนะ 400 บาทนะ
ยกรถ มาทีเดียวนะครับ6 กล่องเลยนะครับ
นี่นะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ นี่นะ Welcome Hello Goodbye นะยำยกรถยังไม่เสร็จเลยแต่ ดูน่ากินมากใช่ครับน่ากินครับมาต้องโดนนะ
นี่นะโอ้โห
bye bye ครับพี่หนุ่มแม่ฝนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะ
bye bye ครับขอบคุณครับเช่นกันนะครับ
นี่ ขนาดยังไม่เสร็จนะ
นี่นะ
ลูกค้าบอกน่ากินมากนะครับ
นี่นะนี่นะเสร็จแล้วนะ
ใส่ผักแล้วนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจหนุ่มเมืองชล Channel และน้องฝนนะสวยแซ่บซิ่งนะวันนี้น้องฝนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ยังอยู่ไหมคะ
อันนี้ผมยังอยู่ครับเดี๋ยวรอดูทำน้ำยำก่อนนะฮะ เพราะว่า หรือว่าน้ำยำทำไปแล้วครับตอนนี้ทำไปแล้วนะ
41อย่างเดียว
ใช่ ครับผมนี่นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ6ชุดใหญ่ๆเลยนะฮะนี่นะฮะพร้อมน้ำยำนะครับ
แซลมอน1 ปูม้า 3 โอ้ my god
เจ้าเดียวเลยนะครับยำยกรถ 6กล่องนะฮะ
แซลมอน1ปูม้า3กุ้ง2
โอเคนะครับคุณฝนขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับผมโอเคตามสบายเลยครับผม ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับ
เอาเลยถ่ายเลยปักหลักถ่ายเลยปักหลัก
นี่นะฮะ ตอนนี้เปิดไฟแล้วนะครับทางร้าน ลูกค้าก็เยอะมากนะครับ
เอกมาถ่ายดิหนู
เป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆนะฮะ
ทำไมอ่ะ ฮะ ทั้งวันเลยนะวันนี้นะ
ร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับผมสะพานใหม่จังหวัดชลบุรีนะครับผมถ้าใครมาไม่ถูกนะฮะ ด้านนู้นก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นวงเวียนเรือ ใบเรือสำเภานะ ขับมาทางบางทรายนะครับผมก่อนถึงคาเฟ่ ออนสะพานนะร้านจะอยู่จุดนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะร้านเขาจะเปิดประมาณ5 โมงนะครับแต่ว่าเขาจะรับออเดอร์ประมาณ4 โมงครึ่งนะครับก็โทรมา สั่งได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม